สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงนะคะเกี่ยวกับผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคเรียกได้ว่าปีนี้หรือว่าฤดูกาลนี้นะคะทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็มีคิวงานที่ถือได้ว่าแน่นมากๆเราก็ได้มีการอัปเดตคิวงานนะคะออกมาอยู่เรื่อยๆแล้วก็อัปเดตออกมาเนี่ยอยู่ตลอดเลยแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างสนับสนุนรอติดตามผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะแล้วก็มีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วก็ทางคณะหมอลำเสียงวิหคเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการอัปเดตสถานการณ์หน้างานหรือว่าจะเป็นคิวงานเจ้าภาพอะไรต่างๆเนี่ยผ่านหน้าแฟนเพจตลอดนะคะรวมทั้งคิวงานเพิ่มเติมด้วยจะเห็นได้เลยนะคะว่าบางงานเนี่ยเจ้าภาพนะคะก็ต่างมาจับจองคิวล่วงหน้าเนี่ยเป็นปีเลยนั่นเองนะคะทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการอัปเดตออกมาก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่น่าประทับใจแล้วก็น่าภาคภูมิใจมากๆนะคะแล้วหมอลำเสียงวิหคก็เรียกได้ว่าจัดเต็มในทุกๆงานนะคะยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยตลอดเลยนะคะแล้วอย่างล่าสุดนะคะก็เหมือนว่าจะมีการอัปเดตคิวงานนะคะออกมาในเดือนกุมภาพันธ์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเดือนเลยที่คิวงานเนี่ยนะคะก็คือแน่นจริงๆนะคะเราเนี่ยก็ได้เห็นกันอยู่ตลอดเลยนะคะแล้วทางคณะหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการอัปเดตนะคะออกมาอยู่เรื่อยๆนั่นเองสำหรับงานนะคะในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ก็ได้มีการอัปเดตออกมาแล้วนะคะสำหรับงานในครั้งนี้ก็ถือได้ว่าครั้งนี้นะคะวันที่ห้าเนี่ยหมอลำเสียงวิหคก็ยังทำการแสดงอยู่ในโซนของภาคอีสานนั่นเองนะคะโดยทางแฟนเพจหมอลำเสียงวิหคนะคะก็ได้มีการโพสต์ว่าวันนี้ห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกทำการแสดงที่บ้านกุดแคนตำบลหนองโนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนั่นเองนะคะทางแฟนเพจของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะก็ได้มีการโพสต์นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่จังหวัดมหาสารคามนะคะแล้วแฟนๆหลายๆคนก็ต่างแบบว่ารอติดตามกันมากๆแล้วก็สำหรับแฟนๆชาวมหาสารคามนะคะเรียกได้ว่าทุกครั้งที่มีการไปทำการแสดงเนี่ยนะคะก็คือ feedback เนี่ยดีตลอดเลยนะคะแฟนๆหน้าเวทีเนี่ยก็คือเยอะจริงๆนะคะครั้งนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันสำหรับงานในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรกของฤดูกาลที่สามของหมอลำเสียงวิหคสำหรับการไปทำการแสดงที่มหาสารคามนะคะก็ถือได้ว่าเป็นในหลายๆครั้งเลยครั้งนี้ก็ต้องมารอติดตามกันนะคะก็เชื่อได้เลยนะคะว่าแฟนๆนะคะตำบลหนองโนอำเภอเมืองเนี่ยก็น่าจะเยอะมากๆเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะแล้วก็เอามาพูดถึงกันเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะสำหรับงานในครั้งนี้นะคะสำหรับเมืองมหาสารคามถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองนะคะที่หลายๆคนเนี่ยต่างบอกว่า แบบว่าคนดูเนี่ยชื่นชอบหมอลำกันมากๆแล้วทุกครั้งที่มีวงหมอลำไปทำการแสดงเนี่ยคนก็จะเยอะตลอดเลยครั้งนี้ก็มารอรับชม feedback ของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะกับงานที่มหาสารคามในครั้งนี้ก็รับรองได้เลยว่าแฟนๆน่าจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็งานครั้งนี้นะคะแฟนๆก็ได้มีการพูดถึงกันนะคะว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งงานเลยนะคะที่เราเนี่ยนะคะจะได้เห็นความยิ่งใหญ่อลังการของทางคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองรวมทั้งแฟนๆที่แบบว่าอยู่ไกลนะคะแบบไม่สามารถมารับชมได้เนี่ยก็ยังสามารถซื้อบัตรไลฟ์สดกลุ่มปิดได้นะคะครั้งนี้ก็ได้มีการใช้ชื่อว่าบินตามเสียงวิหคครั้งที่ยี่สิบเอ็ดมีการทำการแสดงในวันที่สี่แล้วก็ห้านั่นเองนะคะโดยงานในครั้งนี้นะคะก็คือบัตรราคาเพียงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนั่นเองนะคะถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็ยังสามารถกลับมารับชมย้อนหลังเนี่ยได้ตลอดด้วยนะคะและนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดตนะคะเราก็ได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ